안녕 สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ izgalala นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคอนเทนต์ของเกม MapleStory M พอดีมีคนสอบถามเข้ามาเยอะเลย แล้วก็เกี่ยวกับลำดับเหตุการณ์การอัพ Hyper Skill ของอาชีพ Paladin เนาะว่าต้องอัพยังไง หรือว่าเรียงยังไงนะครับ ตอนแรกจริงๆแล้วเนี่ยผมแปะข้อมูลบางส่วนแล้วล่ะ ไว้ใน community แต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนมองเห็นเท่าไหร่ครับ แล้วก็หาไม่เจอด้วย เลยตัดสินใจทำคลิปอันนี้ไว้นะครับ เพื่อให้ผู้เล่นใหม่ๆ search เจอแล้วก็ง่ายแล้วก็สะดวกมากกว่านะครับ เราไม่รอช้าดีกว่านะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับปามอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของเงื่อนไขการได้รับ Hyper Skill นะครับของเกม MapleStory M นะครับ ก็คือจะเริ่มตั้งแต่เลเวล 140 ถึง 200 นะครับ ใน skill Passive แรกจะเริ่มที่เลเวล 141 เนาะ จะมีเงื่อนไขคือเลเวล 141 นะครับ ไอตรงนี้เนี่ยมันมีข้อมูลเป็น Official นะครับ ก็คือสามารถเข้าไปดูใน skill กดไปที่มุมซ้ายบนนะครับ กดไปที่ปุ่มช่วยเหลือนะฮะ ก็จะมีตารางขึ้นมานะครับ เป็นเงื่อนไขแล้วก็ทิปที่คุณควรจะรู้เรียนรู้ skill ว่าได้ point มาตั้งแต่ตอนเลเวลอะไรบ้างนะ ก็จะมี 141 ได้ skill ติดตัวนะครับ 150 skill ใช้งาน skill buff 151 161 170 171 181 จนไปถึง 200 นะ ก็จะสิ้นสุดการอัพ Hyper Skill นี้นะครับ ก็มาดูกันที่ skill แรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ skill แรกของอาชีพ Paladin นะครับ ที่เราจะเลือกอัพ แน่นอนว่า skill ของ Paladin เนี่ย ที่เราใช้งานในการโจมตีเป็นหลักก็คือ Blast ถูกไหมครับ เราก็เลยเลือก skill แรกเป็น Blast Reinforce นะครับ Blast Reinforce เนี่ย จะมีทั้งหมด 3 Passive Skill หรือ skill ติดตัว 3 อัน แล้วเราจะเลือกอันไหนดี อันนี้เป็นทางเลือกกับผู้เล่น แต่ถ้าเป็นส่วนตัวผม ผมจะเลือกไปที่ Blast Reinforce ก่อนนะครับ damage ที่สุดท้ายจะเพิ่มขึ้น 20%สำหรับ skill Blast ซึ่ง skill Blast เนี่ยเราจะได้ตั้งแต่เลเวล100นะครับ เป็น skill เอาไว้โจมตีบอสนะฮะ แล้วก็สามารถฟาร์มได้ด้วยนะครับ แม้ว่าจะโจมตีแค่ 3 เป้าหมายนะครับ แต่ก็กว้างเพียงพอเหมือนกันนะครับ แต่ skill damage เนี่ยจะอยู่ที่ 220 เลยนะครับ skill จะอยู่ที่ 220 ซึ่ง skill นี้เนี่ย ถ้าสมมุติเราได้ Hyper Skill เข้าไปช่วยเสริมในเรื่องของ Final Damage เนี่ย ก็จะช่วยได้เยอะมากยิ่งขึ้นนะครับ จะทำให้ skill เนี่ยทรงคุณภาพยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ที่เลเวล 141 นะ อันนี้ก็คือเริ่มต้นที่เลเวล 141 อัพ skill ติดตัวก่อนนะครับ ทีนี้มันจะมีเงื่อนไขอยู่ คือมันจะไม่ได้แบบว่า 141 ปุ๊บ 142 ได้อีก skill เลยไหม ยังไม่ใช่นะครับ ยังไม่ใช่ จะต้องรอจนกว่าเลเวล150 151 ก่อน ซึ่งเลเวล150 เนี่ย เราจะได้ skill ใช้งานกับ skill buff มา แต่ Paladin เนี่ยจะไม่มี skill ใช้งานในช่วง 150 แต่จะมี skill buff แทนนะครับ ซึ่ง skill buff เนี่ยจะเป็น skill พระเอกของ Paladin เลย หรือเป็น skill ชูโรง Paladin อะว่าง่ายๆนะครับ Sacrosanctity นะครับ สุดยอด skill อมตะที่จะทำให้คุณเนี่ยฟาร์มสบายมากๆเลยตอนเลเวล150 แล้วก็เป็น skill ที่เอาไว้ชนบอสนะครับอมตะชนบอสเขาจะเรียกกันง่ายๆ เข้าใจง่ายๆในภาษาไทยว่า skill อมตะนั่นแหละสำหรับของ Paladin นะ skill อมตะเนี่ยก็จะอยู่ผลถึง 30 วินาทีเนาะ30 วินาทีนะครับ ระยะเวลา buff นะครับ จะมีรายละเอียดอยู่นะครับ แล้วก็ cooldown การใช้ซ้ำเนี่ยอยู่ที่ 90 วินาที เพราะฉะนั้นถ้าก่อนลงบอสเนี่ยใครแบบเอาออกจากสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ แล้วก็เตรียมใช้นะครับ ตอนที่บอสสะท้อนก็ได้ ตอนที่เราคิดว่าเราจะใส่นัวบอสแล้วก็ได้นะครับ หรือเอาไว้ใช้ตอนฟาร์มก็ได้ในตอนที่เราใส่สัตว์เลี้ยงเนาะ อันนี้เป็นทางเลือกกับผู้เล่นอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง 150 เนี่ย Paladin ก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นละ เพราะว่า skill นี้เลยนะครับ มันจะช่วยให้ฟาร์มง่ายขึ้นด้วย แล้วก็ทำให้สู้กับบอสในระยะแรก ๆ ตอนช่วงแรก ๆ เนี่ยได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ยพอ 150 เนี่ยผ่านไปแป๊บหนึ่ง151 151 เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่ง passive หรือ skill ติดตัวนะครับ skill ติดตัวแน่นอนว่า Blast เรายังอัพไม่หมดใช่ไหมเราเพิ่งอัพ Reinforce ไป ทีนี้เราก็จะมาดูกันที่ skill ต่อไป 151 เราเลือกได้ว่าเราจะอัพอะไรก่อนก็ได้ระหว่าง Crit Damage นะครับบวก 20%หรือ Extra Strike นะครับ อันนี้จริงๆต้องบอกว่าผมยังไม่เห็นข้อมูลที่มีใคร compare ออกมาว่าอัพอันไหนก่อนดีกว่า อัพอันไหนก่อนดีกว่า แต่ส่วนตัวผมจะเลือกอัพเป็น Extra Strike ก่อนนะครับ คือเดิมเนี่ย Blast เนี่ยมัน level 100เนี่ยไอ้ skill level 100เนี่ยมันจะโจมตีที่ 15 ครั้งนะครับ โจมตีจำนวนครั้งเนี่ยโจมตี 15 ครั้ง แต่พออัพปุ๊บจะโจมตีเป็น 16 ครั้ง หมายความว่ามันก็จะเพิ่มทรงคุณภาพให้กับ skill Blast เข้าไปอีกนะฮะ คือซึ่ง 151 เนี่ย เราจะไปอัพ crit damage ก่อนก็ได้สำหรับถ้าสมมติว่าเฮ้ยเราไม่ชอบจำนวนครั้งจะไปอัพ crit damage ก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ บวก 20%เป็นทางเลือกนะครับ แต่ว่า 151 ส่วนตัวผมจะมาอัพ Extra Strike ก่อนนะฮะ จะมาอัพ Extra Strike ก่อนนะครับ คือเพิ่มจำนวนครั้งไปก่อน และเลเวล 161 ผมค่อยมาอัพ crit damage อันนี้เนี่ยมันไม่ได้ fix นะครับว่าจะต้องอัพลำดับไหนก่อนก็เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับ แต่สุดท้ายเราต้องอัพหมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ มันเป็นทางผ่านที่เราต้องอัพ ทั้ง 3 อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Final Damage นะครับ Reinforce นะครับ แล้วก็ Extra Strike นะครับจะเพิ่มจำนวนครั้ง แล้วก็ Crit Damage ตรงตัวเลยก็คือเพิ่ม Crit Damage เปอร์เซ็นต์นะครับ 20%ต้องอัพหมดอยู่แล้วนะครับ ก็คือ 151อัพอันใดอันหนึ่ง 161 ก็อัพอันใดอันหนึ่งนะครับ จนครบ Blast ก็จะครบละ ทีนี้เนี่ยขั้นตอนต่อไปมันจะทิ้งช่วงไประยะหนึ่ง คือ 170 170 เนี่ยจะมี skill ใช้งาน ชื่อว่า Smite Shield Smite Shield เนี่ยของ Paladin เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ทรงคุณภาพมาก เพราะว่าเป็น skill เอาไว้ stun นะฮะหรือสร้างสถานะอัมพาตกับศัตรูหรือ monster นะครับ skill นี้จะอยู่อัมพาตประมาณ 5 วินาที แล้วก็มี damage ด้วย 400%นะครับ cooldown การใช้ซ้ำอยู่ที่ 60 วินาที แล้วก็ cooldown อัมพาตอยู่ที่ 60 วินาที หมายความว่าคุณไม่สามารถ stun 60 วินาทีแรกแล้วไป stun อีก 60 วินาทีต่อไปได้ ต้องรอไปก่อนนะครับ เหมือนกันถ้าสมมติว่ามีคนใช้ stun ไปก่อนหน้าคุณ แล้วคุณไป stun ทับ มันจะไม่ stun นะครับ มันจะไม่บวก stun วินาทีเข้าไป แต่มันจะส่ง damage ไปอย่างเดียวนะครับ ก็คือเข้าใจตรงกันว่าถ้าสมมติเรา stun ก่อน ก็จะ stun อัมพาต 5 วินาทีนะครับ เข้าใจง่ายๆ ก็คือมันจะนับจากคนที่ stun คนแรกก่อนอยู่ดีนะครับ skill นี้ก็คือจะอัพได้ตอนเลเวล170 นอกจากจะเป็น skill เอาไว้ stun บอสแล้ว stun มอนแล้วมันคืออีกหนึ่ง skill ที่ ตีรอบฉากเนี่ย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยฟาร์มสบายด้วยเพราะมอนจะหยุดใช่ไหม อาจจะตายไปเลยก็ได้นะครับ เพราะ 400 damage 400% damage เนี่ยมันก็แรงพอสมควรเหมือนกันนะครับ ถ้าอาวุธเราดีพอมอนก็จะตายไปเลยนะ ก็จะช่วยให้เราฟาร์มง่ายขึ้นตอนเลเวล170 ก็หมายความว่า 150 เรามีอมตะ 170 เรามี stun นะครับ เข้าใจง่ายๆแบบนี้ก็ได้ นะอ่ะแล้วก็ขยับอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งนะครับ 171 171 เนี่ย ผมเลือกอัพเป็น Heaven Hammer Cooldown Cutter นะครับ skill นี้เนี่ยจะบวก ไม่เรียกว่าลดดีกว่า เรียกว่าลด cooldown การใช้ซ้ำนะครับ เป็น 5 วินาที เราไปดูที่ skill Heaven Hammer ปกติ Heaven Hammer เราจะได้ตอนเลเวล 100 ถูกไหม แต่ว่า skill นี้เนี่ย จะมี cooldown อยู่ที่การใช้ซ้ำอยู่ที่ 10 วินาทีนะครับ อยู่ที่ 10 วินาทีนะครับขออภัย เผลอกดไปโดนอีกรอบ cooldown การใช้ซ้ำอยู่ที่ 10 วินาที ถ้าเราอัพ Hyper Skill นะครับ Hyper Skill ปึ๊บปึ๊บ ขออนุญาต ปึ๊บกลับมาที่เดิม เปลี่ยน cooldown Heaven Hammer cooldown การใช้ซ้ำจะเหลือ 5 วินาที หมายความว่าทุกๆ 5 วินาที คุณจะฟาดมอนเกือบครึ่ง map นะครับ มอนเกือบครึ่ง map กี่จำนวนนะจำนวนก็คือ 9 เป้าหมายนะครับ 9 เป้าหมาย นะครับ ก็คือเกือบครึ่ง map อ่ะมันก็คุ้มอะถ้าสมมติ 5 วินาทีคุณกวาดมอนไปทีละ 9 เป้าหมายอย่างเงี้ย มันก็คุ้มนะในการฟาร์มนะครับ ก็จะทำให้คุณฟาร์มได้ง่ายขึ้นด้วย ส่วนตัวเนี่ยผมจะอัพเป็นอันนี้ตอนเลเวล 171 นะ เลือกเป็นอันนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้ฟาร์มง่ายขึ้น เพราะว่าในช่วงก่อน 200 เนี่ย บางทีถ้าเราไปอัพ DY นะครับ มันจะตีไม่อาจจะไม่แรงพอนะครับ ยังใช้ Blast ในการฟาร์มอยู่นะครับสำหรับใครที่อาวุธยังไม่แรงพอนะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปอัพHeaven Hammer Cooldown Cutter ก่อนนะครับ ส่วน skill สุดท้าย skill 181 อันนี้แหละ เป็นปัจจัยที่ ผม ส่วนตัวผมอะอัพ Divine Charge Extra Strike นะครับ เพื่อที่จะเสริม damage ของ Divine Charge นะครับ แต่ว่าสำหรับบางท่านเนี่ย ไอ้ skill Divine Charge เนี่ย 60 เนี่ย skill ที่60 มันตีหมู่กว้างก็จริง 6 เป้าหมายถูกไหม Blast จะใช้ 3 เป้าหมาย แต่ 6 เป้าหมายเนี่ยมันดันโจมตีแค่ 170%เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีบางครั้งที่ไม่จบมอนใน 2 ที นะครับ ไม่จบมอนใน 2 ที ก็ให้คุณเลือกใช้ Blast ในการฟาร์มไปก่อน หรือเราจะไม่อัพอันนี้ก็ได้นะครับ 181 อ่ะ เราจะไม่อัพอันนี้ก็ได้ เราจะไปอัพ Heaven Hammer Reinforce ก็ได้นะครับ หรือ Extra Strike ก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณละ ใช่ 181 เนี่ยจะไม่ล็อกแล้วกันว่าจะไม่แนะนำทีเดียวเลยว่าเอ้ยต้องไปอัพ DY นะครับ เป็นทางเลือกแล้วกันว่าจะอยากจะอัพอะไรนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมก็อัพเป็น Divine Charge ไป เพราะว่าเอาไว้ฟาร์ม map ที่ไม่ใช่ AF อะครับอาจจะเป็น map อื่นๆนะครับ ว่าจะเป็นช่วง dungeon พิเศษอะไรอย่างเงี้ยมันจะตีมอนทีเดียวตายด้วย Divine Charge ก็เลยอ่ะเพิ่มเสริม damage ไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเผื่อจะทำให้มันแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ในอนาคตอ่ะทุกคนถ้าสมมติว่าอาวุธแรงพอก็อาจจะต้องมาฟาร์มด้วย Divine Charge เพราะว่ามัน จะกวาดมอนได้เยอะกว่านะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ไหวก็ใช้เป็น Blast ในการฟาร์มไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราตีมอน2ทีตายเนี่ยด้วย Divine เนี่ยมันถึงจะคุ้มนะครับนะฮะต่างประเทศก็พูดแนะนำผมเหมือนกันว่า เอ้ยถ้า you ยังใช้ Divine Charge ตีไม่ตายใน 2 ที you เอา Blast ไปฟาร์มก่อน มันจะเร็วกว่า เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราตี Divine Charge 3-4 ที แล้วมอนยังไม่ตายเลยมอนมันทะลุมาหาตัวเราอย่างเงี้ยเราก็จะเปลืองขวดยาด้วยนะครับ ในช่วงแรกๆก่อน 200 นะครับ มันจะเปลืองขวดยาด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อาจจะงงๆ หรือจำลำดับไม่ได้นะ ผมได้ทำเป็นเหมือนเป็นโน้ต shortcut ไว้นะครับ เป็นโน้ตแปะไว้ใน YouTube izgalala Community นะครับ คือเข้ามาในที่ช่องของผมเนี่ยนะครับ แล้วก็กดไปที่หัวข้อ Community เนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ประมาณนี้ มุมขวาบนเห็นไหมฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดว่าผมอัพอะไรไปก่อนบ้างนะครับ ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย บางทีเปิด YouTube เปิดYouTube OBS อัดไปด้วยบางทีมันจะมึนๆนะครับ แล้วก็ดู skill เทียบไปด้วย บางทีผมอาจจะพูดเบอร์ผิดไป ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่คนเก่งมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อาจจะข้อมูลในคลิป YouTube นี้อาจจะน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่หรือ ผู้เล่นที่สนใจในอาชีพ Paladin แล้วก็กำลังหาแนวทางการอัพ Hyper Skill ของอาชีพ Paladin อยู่นะครับ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ยังไงก็ฝากไว้ด้วย ก็สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมกด sub นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ใครที่ ไม่แน่ใจลำดับก็ไปดูใน community ได้นะครับ ผมแปะไว้ให้แล้วนะครับ หรือสอบถามผมมา ทางเพจ Facebook ก็ได้ Twitter ก็ได้นะครับ ปกติผมจะ stream Maple M ใน YouTube แต่ว่า stream เกมอื่นๆใน Twitch นะครับไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่เอ็มนะครับ พี่เอ็มเซนี69ด้วยนะครับ ที่ คอยแนะนำนะครับ เพราะว่าตั้งแต่พี่เอ็มแนะนำในตอน live stream เนี่ย ก็มีคนมาสอบถามเยอะมากๆเลย ซึ่งผมก็เลยตัดสินใจทำตรงนี้นะครับ เพื่อให้เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆ บางท่านอาจจะได้รับประโยชน์กันนะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ อีกครั้งครับ อย่าลืมกด sub กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ น่าจะลาแต่เพียงเท่านี้แล้วล่ะครับ ไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Maple Story M ครับผม ก็ izgalala นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับไปละเจอกัน